มาหาย่าทวดจ้ามื้อนี้ก็ดีวันอาทิตย์ก็ได้มาหาย่าทวด มาอาบน้ำตัดเล็บ เล็บยาว จมเลยเด้อค่ะว่าเล็บยาว นี่แหมลูกหลานเบิ่งให้พรลูกหลานก็หนา ลูกหลานทำงานให้พรลูกหลานก่อน มีพรหยังให้ลูกหลานบ่นั่นลูกหลานเบิ่งน่ะแหมให้พรลูกหลานแน่ลูกหลานเบิ่งในโทรศัพท์นั่นให้ลูกหลานหยังอยู่ดีไม่แห้งก็ว่า <laughs> ให้จังไหนจังเบิ่ง <laughs> ให้พรลูกหลานแน่ลูกหลานเบิ่งในโทรศัพท์นั่นแหมทวด เอา <laughs> พี่น้องเอ้ยทวดข่อย <laughs> เอาให้พรเพิ่นแน่
บ้านไหนตายบ่ยายจอยมาเก็บเงินมื้อเช้า
คนละเรื่องแล้ว
อะ
บ้านใดบ่รู้ <laughs> ให้พรลูกหลานแน่ ลูกหลานไปทำงานทางไกล ลูกหลานเบิ่งโทรศัพท์ลูกหลานก็สิอันนี้ตัวดีใจตัวนะทวดนะแม่ให้พรลูกหลานในโทรศัพท์นะแม่ เอาเร็วๆเอาสิเอาเขามาให้เอา
กลางคืนก็เบิ่งอยู่บ่เนาะ
บ่เบิ่ง
บ่เสียค่าไฟแพงบ่
บ่บ่เสียค่าไฟแพงดอก
อีจากว่าเดือนละสองพันว่าซั่น
เอานั่นเฮือนไอ้ตักแล้วเปิดแอร์เฮือนหนูบ่มีแอร์บ่ได้เสียค่าไฟดอก ให้พรลูกหลานก่อนนั่นแหมลูกหลานสิไปหนีจากแล้วหั่น <laughs> ลูกหลานสิไปหนีจากแล้วให้พรลูกหลานก่อนลูกหลานทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นนะเพิ่นเบิ่งอยู่แต่กรุงเทพพุ่นนะให้พรเพิ่นแหน่
ให้ไปกรุงเทพ
<laughs> เอาเด้อพี่น้อง <laughs> หูบ่ค่อยดีปานใดจ้า <laughs> บอกให้ว่าลูกผู้ใดอยู่กรุงเทพ <laughs> เอาให้พรเพิ่นก่อนนั่นแหมสิไปหนีจากเลยเด้บัดทีนี้งาเฒ่าข่อย เจ็บบ่ มาตัดเล็บให้ผู้เฒ่า ใส่เบิ่งสิกินหยังตอนแลง